ศิษย์น้องข้าน่ะเป็นวายร้ายนะ ตอนที่สี่ วะว้าว หากพวกเจ้าไม่สามารถผ่านการทดสอบง่ายๆเช่นนี้ได้ ข้าแนะนำให้พวกเจ้ากลับบ้านไปซะ นิกายอมตะชิงหลานของพวกเราไม่ต้องการรับขยะมาเป็นศิษย์ เออ นางเป็นใครน่ะ โถเจ้าโง่ เจ้าไม่รู้จักนางจริงๆหรือ นางน่ะเป็นศิษย์คนที่สองของยอดเขาเซินหลัว แห่งนิกายอมตะชิงหลานยังไงเล่า นางน่ะเป็นศิษย์สายตรงของเจ้าสำนักผู้นำนิกายเจ้านะทายาทเพียงคนเดียวของสกุลนักดาบที่โด่งดังในตำนาน ถูกต้องศิษย์พี่พูดถูกต้องที่สุด หากพวกเจ้ากลัวก็ไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรก ใครบอกว่าข้ากลัวฮะ หุบปากไป เขาคือเย่เฉิน องค์ชายแห่งเป่ยชวน เขาเก่งที่สุด และก็มีความแข็งแกร่งมากด้วย ศิษย์พี่ ข้านั้นชื่นชมท่านมาเนิ่นนานแล้ว ข้าขอแนะนำตัว ข้ามีนามว่าเย่เฉิน ฮะ ชื่นชมข้ามานานแล้วหรือ เออ ผู้อาวุโสสิ ท่านพูดถูกจริงๆ นิกายอมตะชิงหลานเป็นสถานที่แห่งโชคชะตาของข้าจริงๆ เพื่อนตัวน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะตกหลุมรักนางเขาให้แล้วล่ะ เออไม่ ข้าแค่อยากเรียนรู้ทักษะกับนาง แล้วก็อยากเติบโตไปพร้อมกับนางแค่นั้นเอง ข้าได้ยินมาว่าศิษย์พี่กัวประสบความสำเร็จในด้านวิชากระบี่เป็นอย่างมาก ข้าอยากถามท่านเกี่ยวกับเทคนิคการบ่มเพาะ แล้วก็หวังว่าท่านจะตอบ การทดสอบยังไม่ทันได้เริ่มต้นขึ้นเลย แต่เจ้าก็มาหว่านเสน่ห์ใส่ผู้ควบคุมการทดสอบแล้วหรือ ข้าเพียงตกหลุมรักศิษย์พี่กัวตั้งแต่แรกพบ และต้องการแลกเปลี่ยนวิชาดาบกับนาง <laughs> เจ้ามันก็แค่ผู้ฝึกฝนทั่วไป ไม่มีอะไรโดดเด่น เจ้ามีคุณสมบัติอะไรหรือที่จะมาแลกเปลี่ยนวิชาดาบของศิษย์ของสำนักเรา เจ้าต้องการติดสินบนผู้ทดสอบก็บอกมาเถอะ ศิษย์พี่กัวในท่านบอกว่านิกายอมตะชิงหลานไม่ต้องการขยะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีข้อยกเว้นนะศิษย์พี่ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าใช้วิธีน่าขยะแขยงอะไรในการเข้าร่วมนิกาย แต่ข้าคิดว่ามันคงจะไม่ยุติธรรมหรอกมั้ง เจ้ากำลังพูดอะไร ศิษย์พี่ของข้ากำลังซ่อนความแข็งแกร่งของตนไว้ต่างหาก มีเช่นนั้นก็คงทุบตีเจ้าไปแล้ว เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ศิษย์พี่ของข้าคือเจ้าของสถิติสูงสุดในการปีนบันไดอมตะ เจ้ากล้าดีอย่างไรมาพูดจาเยี่ยงนี้ เจ้าใส่ร้ายเขา เจ้าจะรับผิดชอบอย่างไร หออะไรนะ เออมันเป็นความจริงหรือ แม้ว่าที่มาของข้อมูลนี้มันจะเป็นความเข้าใจผิดก็ตาม แต่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมสถานการณ์ถึงบีบบังคับให้ฉันทำตัวเจ๋งวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้แข็งแกร่ง แล้วระดับการบ่มเพาะของเขาก็เป็นแค่ขั้นสร้างรากฐานเอง โอ้เขาซ่อนความแข็งแกร่งของตนไว้จริงๆหรือ โอ้โห นิกายอมตะชิงหลานไม่ใช่สถานที่ธรรมดาธรรมดาจริงๆสินะ ข้ายิ่งอยากจะรู้เข้าไปอีกว่าเจ้าผ่านการทดสอบได้ยังไง เจ้าทดสอบอีกครั้งได้ไหม ให้ข้าประจักษ์กับสายตาตัวเอง หา มันก็แค่การเดินขึ้นบันได ทำไมเจ้าทำไม่ได้ได้ไง มันยากตรงไหนวะเนี่ย เย่เฉิน การประเมินของนิกายอมตะชิงหลานของพวกเรา ยุติธรรมเสมอมา และเป็นการเปิดกว้างโดยตลอด ไม่มีใครสามารถปลอมแปลงมาได้ทั้งนั้น เออข้าต้องขออภัยด้วยมันเป็นเพียงความเข้าใจผิดของข้าเท่านั้น เพื่อนตัวน้อยเจ้าหุนหันพลันแล่นเกินไปในตอนนี้หลินเซียวไม่ชอบเจ้าแล้วเหตุใดจะต้องไปยั่วยุเขาอีก ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีอะไรก็ตามข้าแค่ต้องแสดงความแข็งแกร่งของข้าและชนะเขาก็พอ วันนี้ข้าทำลายสถิติของเขาให้ดู เอาล่ะพวกเจ้าฟังกฎง่ายๆผู้ทดสอบไม่สามารถใช้อาวุธหรืออาวุธวิญญาณใดๆทำได้เพียงแค่พึ่งพาพลังวิญญาณของตนเท่านั้นการทดสอบการปีนบันไดสวรรค์คือการทดสอบหลักของสำนักเราหากข้าพบว่าใครที่โกงในการทดสอบจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถเข้าร่วมกับการทดสอบของนิกายได้อีกเป็นอันขาด ผู้ที่อยู่หนึ่งร้อยอันดับแรกของบันไดอมตะจะมีคุณสมบัติในการเข้าร่วมนิกายและกลายเป็นศิษย์สายนอก ยิ่งพวกเจ้าปีนป่ายบันไดขึ้นไปสูงเท่าไหร่แรงกดดันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นมันอาจจะส่งผลให้เจ้าเกิดความเสียหายในทะเลวิญญาณดังนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะตระหนักถึงความแข็งแกร่งของตน หากเข้าใจแล้วต่อไปนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเจ้าเองเอาล่ะเริ่มการทดสอบได้ ละแรงกดดันทางจิตวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นแล้วข้าข้าจะทนไม่ไหวแล้ว ข้ามาไกลได้ขนาดนี้ข้าจะไม่ยอมแพ้เป็นอันขาด ดะดูผู้ชายคนนั้นสินั่นมันปีศาจชัดๆแรงกดดันทางจิตวิญญาณเล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ดูเอาไว้ให้ดีล่ะข้าไม่ใช่แค่จะผ่านบันไดชะตาฟ้าเท่านั้นแต่ข้าจะลบชื่อของเจ้าหลินเซียวออกไปสถิติสูงสุดเมื่อถึงเวลานั้นศิษย์พี่ก๋วยต้องตกหลุมรักข้าแน่นอน ตามโครงเรื่องเดิมจากการที่วายร้ายหลินเซียวรู้สึกอิจฉาพรสวรรค์ของเย่เฉิน เขาจึงพยายามขัดขวางเย่เฉินในการทดสอบการปีนบันไดอมตะ อย่างไรก็ตามเย่เฉินบุตรแห่งโชคชะตาได้ใช้ความแข็งแกร่งของตนในการจัดการแผนของข้า และเขาก็ฝากชื่อของตนเอาไว้ในที่หนึ่งของบันไดการทดสอบตลอดกาลสร้างเรื่องราวแห่งชื่อเสียงและชื่อเสียงของเขาก็โด่งดังไปทั่ว น่าจะใกล้ถึงเวลาลงมือแล้วนะเอาละไป ข้าเป็นที่สอง งา เฮ้เฮ้ย ศิษย์พี่การทดสอบของนิกายต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมท่านไม่สามารถแทรกแซงการทดสอบนี้ได้ข้าจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นมันแต่ว่าท่านอย่าทำอีกเป็นอันขาด วิตะมือของข้ามันลื่นข้าไม่ทำอะไรเลยนะ ต่อไปบทที่สองวายร้ายหลินเซียวจะโจมตีใส่ไปครั้งที่สองจากนั้นเย่เฉินจะป้องกันมันได้และขว้างหินก้อนนี้กลับมาหินก้อนนั้นจะพุ่งตรงอย่างแม่นยำมาที่กระบาลของข้า headshot เลยล่ะ กัวโหยหลงไม่สามารถทนดูเหตุการณ์ครั้งนี้ได้นางจะรายงานสิ่งนี้กับท่านอาจารย์ เพื่อนตัวน้อยอย่าเพิ่งประมาทเขาจะต้องโจมตีเจ้าอีกครั้งเร็วๆนี้แน่นอน ผู้อาวุโสชิท่านไม่ต้องกังวลข้าคนนี้ไม่มีทางถูกกลอุบายกระจอกกระจอกของผู้ที่อยู่ในขั้นสร้างรากฐานโจมตีได้หรอก เอ๊ดูนั่นสิบนท้องฟ้ามีสาวสวยบินอยู่นางไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์อะไรเลยด้วยเฮ้ เหรอฮะ เฮ้ตอนนี้ล่ะ ฮะ อะไรกัน <laughs> แค่ทริคเล็กๆน้อยๆของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ว้าวเขาจับมันได้เป๊ะเลย เร็วๆควบมาใส่หัวของข้าสิ <laughs> เฮ้ ว้า หาเกิดอะไรขึ้น หา มันต่างจากบทที่เขียนเอาไว้นะเว้ย นี่คือบุญโชคชะตาแน่ละมันสะดุดบันไดแล้วร่วงเลยนะ การกระทำโง่ๆเช่นนี้ มันเป็นของพระเอกได้ยังไง ฮะ